สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY DIY กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะฮะผมมีบล็อกกระแทกไร้สายนะครับ แรงบิดขนาดกลางสูงมาแนะนำสักหนึ่งตัวครับ ตัวนี้นะฮะเป็น OSUKA OSID 831 แต่ตัวนี้เป็นขีด N เป็นตัวเปล่าครับ ตัวนี้เหมาะมากเลยนะฮะสำหรับคนที่มีแบตเตอรี่ของทางค่าย OSUKA อยู่แล้ว แล้วก็มีแท่นชาร์จอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวเต็มก็ได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการกล่องเก็บเครื่องมือนะ ตัวนี้สำหรับสายลุยนะฮะเน้นใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บนอนกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ที่ราคาประหยัดลงไปอีกครับ เรามาดูสเปคหน้ากล่องคร่าวๆกันสักนิดนะครับ ขันเข้าแรงบิดได้ถึง 620 นิวตันเมตร น้ำหนักเบานะฮะ ตัวเปล่าน้ำหนักเพียง 1.28 กิโลกรัม และก็ทนทานแน่นอนนะครับ ด้วยมอเตอร์ brushless รุ่นใหม่นะฮะ ให้แรงบิดสูงแต่กินกระแสต่ำนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะหัวจับชักไซส์เป็นแบบ 4 หุนหรือว่า1/2 นิ้วนะฮะ และมีไฟ LED ส่องสว่างใต้เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นไฟส่องสว่างแบบไร้เงานั่นเองนะฮะ และตัวนี้คอสั้นนะครับก็สามารถที่จะเข้าซอกซอนได้ดีกว่านั่นเองนะครับ ในขณะที่แรงบิดใกล้เคียงกันนะฮะผมถือว่าตัวนี้ก็สั้นกว่าทางค่ายอื่นอยู่นิดหน่อยนะครับ และตัวนี้นะครับแรงบิดขันเข้านะครับเบอร์ 1 จะอยู่ที่ 380 นิวตันเมตรนะฮะอัตราการกระแทกจะอยู่ที่ 1,950 IPM และรอบจะอยู่ที่ 1,450 รอบต่อนาทีนะฮะที่ระดับที่ 2 แรงบิดก็จะเพิ่มมาเป็น 500 นิวตันเมตรนะครับอัตราการกระแทกก็จะเพิ่มมาเป็น 2,500 IPM และรอบก็จะขึ้นมาอยู่ที่ 1,900 RPM และสุดท้ายแรงบิดระดับที่ 3 นะครับ ขันเข้าจะอยู่ที่ 620 นิวตันเมตร อัตราการกระแทกจะอยู่ที่ 3,500 IPM และก็รอบสูงสุดจะอยู่ที่ 2,500 RPM เลยครับ ส่วนแรงบิดขันคายแน่นอนครับ ตัวนี้ให้มาถึง 800 นิวตันเมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ ใช้งานซ่อมรถยนต์ ซ่อมมอเตอร์ไซค์สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วมาดูที่หลังกล่องกันสักนิดนึงนะครับ แน่นอนครับตัวนี้นะฮะความยาวของตัวเครื่องสั้นเพียง 14 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลย นอกนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปทางหน้ากล่องเรียบร้อยนะครับ และตัวนี้แบตเตอรี่ที่แนะนำนะครับ จะไม่แนะนำอย่างเดียวคือ2 mAh นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่าครับ แน่นอนครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวเปล่านะครับ ก็จะมาในกล่องกระดาษฟูกนะครับ โอเค เราแกะมาดูกันเลยครับ อันดับแรกที่เราจะพบเจอนะครับก็คืออันดับแรกนะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ OSID 831-N ตัวนี้คู่มือเป็นภาษาไทยเช่นเคยนะครับ อ่านได้เข้าใจง่ายดายเลยครับ และถัดมาตัวนี้นะครับเป็นใบลงทะเบียนรับประกันนะครับ ทุกท่านสามารถสแกน QR code ตัวนี้เพื่อลงทะเบียนรับประกันผ่าน Line OA ได้เลยนะครับ แนะนำว่าให้ลงทะเบียนภายใน 7 วันเพื่อรักษาสิทธิการรับประกันของท่านนะครับ สินค้ามีการรับประกันทั้งหมด 6 เดือนครับ และตัวนี้ครับเป็นอุปกรณ์ของเขานะครับ แน่นอนครับไม่มีที่ชาร์จ ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีลูกบล็อกแถมเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวเปล่าครับ เรามาดูกันเลย โอเค และนี่คือตัวเครื่องของเขาครับ เอาละครับทีนี้เรามาลองดูกันเรื่องวัสดุและ material ที่เขาให้มากันสักนิดนึงนะครับ แน่นอนครับตัวเครื่องตัวนี้นะฮะจับกระทัดรัดอย่างแน่นอนนะครับ น้ำหนักกำลังดี เนื่องจากน้ำหนักตัวเปล่าเพียงแค่ 1.28 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ วัสดุตรงนี้ที่เป็นสีเทานะครับ เป็นยางหนึบๆทั้งหมดเลยนะครับที่ห่อหุ้มเครื่องเอาไว้นะฮะ แล้วก็จะมี texture ตัวนี้นะครับ เอาไว้สัมผัสกับสันนิ้วโป้งเราทำให้จับเครื่องได้ถนัดนะครับ และตัวนี้ก็จะมีปั๊มลึกคำว่า professional นะครับ บ่งบอกว่ามอเตอร์ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่สำหรับมือโปรเลยนะฮะ แล้วก็จะมี grip ตรงนี้ครับ ตัดด้วยเส้นสายสีดำรอบตัวเครื่องอย่างนี้นะฮะ ดูสวยงามมากๆครับนะฮะ ฐานเครื่องตัวนี้ที่เป็นสีเทาจะเป็นยางทั้งหมด นอกนั้นที่เป็นสีดำจะเป็นพลาสติกนะครับ และตัวนี้ก็ยังมีช่องระบายอากาศของตัวแผงบอร์ดวงจรนั่นเองครับนะฮะ โอเค ตัวนี้ไม่มีสายคล้องและไม่สามารถใส่ได้นะครับ ฐานแบตเตอรี่ทำมาสามารถให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับ ถือว่าโอเค เวลาในการใช้งานหนักๆนะครับ งานประกอบตัวนี้ผมถือว่าโอเคนะ แต่ด้านหลังนี่ถือว่าทำดีเลยนะครับ แนบสนิทเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะฮะ โอเค แทบไม่เห็นรอยต่อเลยก็ถือว่าเยี่ยมครับ แล้วถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวโหมดปรับการใช้งานนะครับ ขันเข้ามี 3 โหมดนะครับ ขันออกจะมี 2 โหมด ก็คือโหมดปกติ แล้วก็โหมด Reverse Self Stop ครับ ด้านบนตรงนี้ไกเป็นสีแดงผมถือว่าน้ำหนักกำลังดีนะครับ กดได้ง่ายๆ ไม่เมื่อยล้าไม่ต้องใช้น้ำหนักนิ้วเยอะนะครับโอเค แล้วก็ตัวล็อกไกตัวนี้ผมถือว่าทำมาดีเลยนะครับ มันมีแบบว่าการล็อกที่แบบดูแน่นหนาดีนะฮะไม่ก๊อกแก๊กนะครับโอเคเลยตรงนี้ถือว่าเยี่ยม ส่วนด้านหลังมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะมีปั๊มนูนคำว่า brushless motor นะครับแล้วก็เป็นสีแดง ตัวสีแดงนี่จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ถ้าเป็นสีเทาตรงนี้ก็จะเป็นยางเอาไว้กันการกระแทกของตัวเครื่องนั่นเองนะครับแล้วก็สกรูเป็นหัวสี่แฉกนะครับ4ตัวนะฮะโอเค ตัวนี้โลโก้ของเขานะครับเป็นโลโก้ที่ปั๊มนูนขึ้นมานะครับ OSUKA นะครับสวยงามทีเดียวนะครับสีเหลืองตัดดำส่วนด้านนี้ก็จะเป็น nameplate ของเขาครับ OSID 831 620 นิวตันเมตรในการขันเข้านะครับอัตราการกระแทกสูงสุดที่ 3,500 IPM และรอบสูงสุดที่ 2,500 RPM นะครับถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศของมอเตอร์นะครับจะมี 1 2 3 ก็คือฝั่งละ 3 รูนั่นเองนะครับ 1 2 3 แล้วด้านนี้นะครับสีเทาแน่นอนครับเป็นยางเหมือนเดิมนะครับเอาไว้เพื่อเวลาช่วยป้องกันการกระแทกแล้วก็เป็นกิมมิคของตัวเครื่องครับหัวกะโหลกนะครับได้สีมาเป็นสี silver สวยงามนะครับมีเกล็ด glitter ด้วยนะอันนี้ถือว่าวิ้งวิ้งสวยงามครับแล้วก็มี texture แบบนี้ฮะแล้วก็เป็นสีแดงตัวนี้เป็นยางนะครับล้อมรอบเอาไว้ด้านนี้นั่นเองนะครับโอเคหัวจับตรงนี้เป็น friction ring นะครับก็ถือว่าจับลูกบล็อกได้แน่นดีนะฮะแล้วก็เฉพาะมันมีวงแหวนตัวนี้นะครับ friction ring นะฮะใส่ลูกบล็อกแล้วแน่นดีครับนะตัวนี้โดยรวมตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะฮะน้ำหนักกำลังดีตัวนี้จะอยู่เป็นช่วงรอยต่อระหว่าง OSID 830 นะครับ แล้วก็ OSID 832 นะครับ บางคนที่อาจจะไม่ชอบ 830 นะครับ ผมแนะนำเป็นตัว 831 ตัวนี้ก็ได้นะ ผมถือว่าใช้งานครอบคลุมนะครับ น้ำหนักกำลังดี โอเค เดี๋ยวเรามาใส่แบตฟังเสียงกันนะครับ เอาละครับ แล้วตัวนี้นะครับผมจะลองกับแบตเตอรี่ 8 แอมป์อที่เป็นเซลล์ 21700 ของเขานะครับ พอใส่เข้าไปนี่รู้สึกว่าดูบึกบึนเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็จะทำให้แรงบิดสูงสุดของเขานะครับทำได้เต็มประสิทธิภาพที่บล็อกตัวนี้สามารถทำได้นะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ 8 แอมป์อ Supreme Power ก้อนนี้นะฮะ นี่นะครับเป็นไฟ LED ของเขานะ สว่างนะครับ ถือว่าชัดเจนเลยนะฮะ ลองดูที่มือผมนะ ตัวนี้ทำงานในที่มืดดีครับ เรื่องไฟไม่แน่ใจปิดได้ไหม ไม่ได้ครับนะ กดค้างที่โหมดก็ไม่ได้นะครับ โอเค เรามาดูโหมดขันเข้ากันก่อนละกันนะครับ ฝั่งขวาตัวนี้เป็นไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นไฟแสดงสถานะความแรงของโหมดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เกียร์1นะครับ ประมาณนี้ครับ เกียร์2ประมาณนี้ครับ เกียร์3ครับ ผมบอกเลยนะฮะบล็อกของทางแบรนด์ OSUKA ของเขานะครับ ดอกแรกที่ผมกดเข้าไปนี่ค่อนข้างนุ่มนะ อันนี้บอกก่อนนะครับ ผมจะเปรียบเทียบอยู่ในแบรนด์ที่ range ราคาใกล้เคียงกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาเดินเบาดูนะครับ ว่ามันจะสามารถเดินเบาค่อยๆ กรอน็อตเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมอยู่ที่เกียร์3เลยนะครับ ความแรงสูงสุดนะ ลองดู โอ้โอเคนะฮะ ถือว่ากรอรอบความเร็วได้นะครับ อันนี้ระดับ 2 ระดับ 3 ของสวิตช์ระดับ 4 ของสวิตช์นะครับ แล้วก็ระดับ 5 นะครับ โดยรวมนะฮะ ปรับน้ำหนักนิ้วเราเนี่ยจะไล่ได้อีกประมาณ 5 ระดับความแรงเลยนะฮะ โอ้โอเคเลยนะครับ แล้วทีนี้เราลองมาดูโหมดขันออกดูบ้างนะครับ ก็จะปรับได้ 2 โหมดนะครับ เป็นโหมดปกติกับโหมด Reverse Self Stop นะครับ โอเค ผมจะลองที่โหมด Reverse Self Stop ก่อนนะครับ ไวนะ ตอนนี้เป็นโหมดปกติครับ โอเค ยังไงแล้วเดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันดูนะครับ ว่าบล็อกกระแทก OSID 831 ของทาง OSUKA ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองถอดล้อรถกันนะครับ โดยผมจะใช้กับลูกบล็อกตัวนี้นะครับ เป็น CRMO เบอร์ 19มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะฮะผมจะอัดไว้ที่ 120 นิวตันเมตรทั้ง 4 ตัวนะครับ จริงๆ แล้วค่าสเปคโรงงานอยู่ที่ 103 นิวตันเมตรนะครับ แต่ผมจะอัดเผื่อไว้ที่ 120 นิวตันเมตรนะ โอเคนะครับ ยังไงมันก็สบายๆแล้วล่ะครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูความนิ่งของหัวเขาก่อน นี่นะครับ เวลารอบเดินเบาแบบนี้เลยนะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ โอ้โห เยี่ยมครับ อันนี้ reverse self stop นะครับ ดอกแรกนะครับ ผมจะใช้เป็นโหมด reverse self stop ก่อนนะครับ ผมจะถอดสัก 2 ตัวก่อนนะ แล้วตัวนี้นะครับ ไฟส่องสว่างไร้เงาที่อยู่ด้านล่างของเขาโอเคนะ ชัดเจนนะครับ ผมลองตัวแรกก่อนนะ หนึ่ง สอง โห สบายๆครับ ออกแล้วนะ ไม่ต้องเค้นนะครับ ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องอะไรเลยนะ มันโอเค มันดีมากๆ มันเร็วครับ โอเค ตัวที่2ครับ 1 2 นี่นะครับ หยุดนะ อยู่เลยนะ นี่นะครับ มือผมยังกำไกลนะครับ ไฟยังติดอยู่นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะขันเข้าเป็นที่เบอร์1ก็พอนะครับ นี่นะครับ ขันเข้าผมจะใช้แค่เบอร์1นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆกอรอบอย่างนี้นะฮะโอ้โห เป็นบล็อก 831 กับ 832 ที่ผมเห็นของ OSUKA เขานะครับ เวลาเรากรอน็อตแบบนี้นะครับ หรือว่าค่อยๆกดสวิตช์ให้มันเบาๆเนี่ยรอบช้าของเขาดีนะฮะไม่กระตุกไม่วูบไม่วาบนะครับ โอเค 2 ตัวนี้ที่ผมถอดนะ เดี๋ยวผมจะไขเข้าไปก่อนนะครับนะ โอเค ผมจะค่อยๆเดินเบาไปนะฮะ นี่ครับ เนียนมาก โอ้โห โคตรเนียนครับ นะ บางคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ซื้อตัว 831 มา มันจะแรงไปไหม แรงบิดขันคายตั้ง 800 ขันเข้าสูงสุดตั้ง 620 เราเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้นะครับ มันมีความแรงให้ปรับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ว่า เอ้ย มันแรงระดับนี้กดปุ๊บจะแบบปู๊ดเข้าไปจนแบบน็อตขาดเลย มันไม่ใช่ครับ มันเดินเบาสกรูได้นะนี่นะฮะ เห็นไหม ทีนี้ผมก็จะเอาเบอร์ 1 ไขเข้าครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ใช้ประแจปอนขันอีกที เนี่ยครับ แค่นี้พอ โอเค มันก็แน่นแล้ว ทีนี้อีก 2 ตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งเป็นน็อตปกตินะครับ แต่อีกตัวหนึ่งจะเป็นน็อตที่ต้องผ่านตัวอะแดปเตอร์นะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาถอดกันดูครับ นี่นะครับ ตัวบนที่ต้องผ่านอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เช่นเคย เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อนละกันนะครับ 1 2 โอเค เดี๋ยวมาลองตัวนี้กันครับ 1 2 โอเค ออกนะครับ ง่ายๆเลยนะ นี่ขนาดผ่านตัวอะแดปเตอร์นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นล้อเหล็กของทาง Honda เขานะครับ จริงๆ ค่าสเปคโรงงานก็จะอยู่ประมาณ 103 นิวตันเมตรเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็อัดไป 120 นิวตันเมตรเช่นกันนะครับ โอเคครับ ตัวแรกครับ 1 2 นี่ครับ สบายๆนะ ตัวที่ 2 ครับ 1 2 เห็นไหมฮะ ผมจะไขกลับเข้าไปก่อนนะฮะ 2 ตัวนี้เช่นเคยนะครับ โอ้นิ่มๆเลยฮะรอบเบา นะครับ มันค่อยๆไขได้เลย โอเคมาลองอีก2ตัวครับ โอเค นะครับ สรุปแล้วทั้ง4ตัวนี้ออกได้ง่ายๆเลยนะครับสบายๆนะฮะน็อตล้อรถเก๋งนี่สบายๆรถกระบะก็สบายๆนะครับกับแรงบิดขนาดนี้นะฮะไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจบงานตัวนี้ผมก็จะจบด้วยประแจปอนทุกตัวนะครับเอาละฮะในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้บล็อกตัวนี้นะครับ OSID831 นะครับไขตัว M20 ตัวนี้ที่มีหัวบล็อกขนาดเบอร์ 30 มิลลิเมตรนะครับแช่ไป 10 วินาทีนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับแล้วผมจะใช้เป็นตัวแบต4 mAh นะครับในการถอดนะแต่ว่าตอนขันเข้าผมจะใช้เป็นแบต8 mAh นะครับโดยใช้โหมดขันเข้าความแรงสูงสุดเลยนะครับความแรงสูงสุดกันเลย เดี๋ยวผมจะกรอน็อตเข้าไปที่ความเร็วต่ำๆก่อนนะครับ โอ้เนียนมากฮะ ก็ที่เห็นก็จะมี 832 กับ 831 นะฮะที่ว่ากรอน็อตเนียนๆได้ขนาดนี้เลยนะครับ โอเค ตัวแรกครับ 10 วินาทีนะฮะ 1 2 ไป โอเค ตัวแรกผ่านไปครับ ตัวที่ 2 ครับ 1 2 โอเคครับ นี่นะฮะและการขันคาเราจะใช้เป็นแค่แบต 4 mAh ครับ แล้วเรามาลองกันดูนะครับ ว่ามันจะไขออกไหม แล้วถ้ามันไขออกออกที่กี่วินาทีนะครับ ปกติไขตัวมันเองยังไงก็ต้องออกนะฮะ โดยใช้เป็นโหมด reverse self stop นะครับ ตัวแรกครับ 1 2 โอ้ย หยุดทันด้วยนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 2 วินาทีนิดๆเองนะครับสำหรับตัวนี้นะ ถือว่าออกนะครับแบต 4 mAh ก็ยังใช้ได้ดีเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งฮะ 1 2 2 วินาทีครับ หยุดแล้วนะ โอเคเลยนะครับสำหรับ OSID 831 ตัวนี้นะครับ อัดด้วยการขันเข้าที่แบตเตอรี่ 8 mAh ความจุสูงๆนะครับ เพื่อให้แรงบิดมันเต็มประสิทธิภาพ แต่เอามาขายออกที่ 4 mAh 4 mAh ลูกนี้เป็นลูกที่ผม test แล้วที่ได้ความจุต่ำไปนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะ แต่ก็ยังสามารถใช้ในการปล่อยกระแส peak สั้นๆ ได้ดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้ถอดได้ดีถอดได้ไว แล้วก็ระบบหยุด reverse self stop ทำได้ดีมากๆครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับสำหรับบล็อกกระแทก OSID 831 จากทาง OSUKA ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเนื่องจากเป็นตัวขีด N หรือเป็นตัวเปล่านะครับ แน่นอนครับนะครับทำให้ราคาที่เราได้เนี่ยมันจะถูกลงไปอีกนะครับ ตัวนี้ผมบอกราคาเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ราคาตัวเปล่าจะอยู่แค่เพียง 1,990 บาทเท่านั้นครับ ตัวนี้เป็นราคากลางนะฮะถ้าทุกท่านซื้อได้ตามแพลตฟอร์มนะครับ เก็บโค้ดส่วนลดต่างๆ อาจจะมีส่วนลดมากกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้นะผมถือว่าเป็นบล็อกกระแทกที่แรงบิดระดับกลางสูง ถือว่าใช้งานได้ดี เพราะมีการขันคลายได้ถึง 800 นิวตันเมตร และขันเข้าสูงสุดที่ 620 นิวตันเมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ ตัวนี้ก็ถือว่าการทำงานของตัวบล็อกเขาเนี่ยชุดเฟืองต่างๆ ค่อนข้างนุ่มเงียบดีครับ และก็การขายออกของเขานี่ถือว่าทำได้ดีและรวดเร็วนะครับ ส่วนโหมดป้องกันน็อตตกนี่ผมก็ถือว่ามันหยุดได้ดีนะฮะ ตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถอดน็อตล้อหลังออโต้นะฮะ ถอดชุดชามคลัตช์ต่างๆนะครับ ถอดชุดชามเม็ดนะครับ ถือว่าทำงานได้ดี ซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่สบายนะฮะ ทั้งคันถอดได้อย่างแน่นอนนะครับ ในคลาสไม่เกิน 350 ซีซีเนี่ยผมถือว่ามันถอดได้หมดอย่างแน่นอนครับ ส่วนรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการถอดล้อรถยนต์ล้อรถกระบะนี่ก็ยังเอาอยู่นะฮะ หรือจะเป็นงานที่ว่าไม่ได้หนักหน่วงมาก ซ่อมช่วงล่างบางจุดตัวนี้ผมว่ามันก็เอาอยู่นะ ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ